สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการสั่งซื้อ มือใหม่หัดทำหัด หัดเล่น พวกเรซิ่ง พวกใยแก้ว หล่อไฟเบอร์กลาส หล่อเรซิ่งขึ้นแบบ อันนี้ผมก็สั่งมาจากร้าน เอส เจ เอส เจ สินทุพันธ์เทรดดิ้งครับ สั่งไปแค่สองวันก็ของก็ส่งนะครับ ไม่ต้องกลัวโกงครับเจ้านี้ผมสั่งมาแล้วสองวันไวมาก มันแต่ว่าเราต้องจ่ายตังค์เขาไปก่อนนะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ก็ ต้องอยากทำก็ต้องใจครับ ก็ของที่ได้มาก็จะมีเป็นมันเป็นชุดเลยนะครับ เป็นชุดชุดชุด ชุดเล็กๆ ชุดกลางสำหรับมือใหม่ก็จะมี ตัวเขาเรียกโคบอลต์ตัวม่วง เอาไว้ผสม แล้วก็แก้วสองอันเอาไว้คน ส่วนแก้วก็จะเป็น ข้างในจะเรียบๆสามารถคนได้ครับ เผื่อไม่เราชุดหนึ่ง แล้วก็ผมสั่งไปคือใยแก้วเบอร์ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ผมกะว่าจะ จะทาเรซิ่งแล้วก็ใยแก้วโปะรอบเดียวจบ ที่เหลือก็จะเป็นสีโป๊ขัดแต่ง เพราะว่ามันกลัวมันจะหนักเกินไป เพราะผมทำรถสกูตเตอร์ ต่อมาก็จะเป็น โมโนสไตรีน อะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นน้ำยา เช็ดแปรง หรืออะไรสักอย่าง อันนี้คือเรซิ่งไฟเบอร์กลาสครับพระเอกของเราครับ พร้อมกับ ตัวเร่งแข็งครับ ก็เดี๋ยวตามส่วนผสมก็ ผมก็ยังไม่ศึกษาถ่องแท้เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ต้องการตาชั่งดิจิตอลอยู่เพื่อความเป๊ะ ตัวต่อไป มันอะมันเขียนว่า อะซิโทนอะซิโทนคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้ว ต่อไป ให้กระดาษทรายมาแผ่นหนึ่งเอาไว้ขัดงาน เบอร์อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว สามร้อยยี่สิบ กระดาษทรายน้ำครับ ต่อไปหมดยังเนี่ยโอ้ ก็จะเป็น ไม้สำหรับคน เขาบอกว่าเวลาการคนคนอย่ายกไม้ ให้คนเป็นทางเดียวกัน คนคนให้ขูดถึงก้นมัน ถ้ายกไม้แล้วมันจะเป็นฟองอากาศ เห็นเขาว่ากันแล้วก็แปรงทารีซิ่งงานซึ่งมาในชุดเดียวกันเลยกล่องเดียว หมดอย่าง ตอนนี้เป็นใบเสร็จครับใบเสร็จคิดตังค์ที่เขาส่งมาให้เราดู เราเราเราจ่ายเขาไปก่อนแล้วเราต้องใจใจหน่อยใบส่งของนะครับ เราจะมีชื่อ ทั้งหมดก็ อ่ารวมค่าส่งด้วยเท่าไหร่นะรัก หกร้อยบาท
หกร้อยสามสิบ
ก็ชุดชุดชุดมือสมัครเล่นก็จะประมาณนี้ชุดชุดเล็กๆ ชุดแบบว่าลองทำดูก่อน เขาบอกว่าถ้าเราไม่พอเดี๋ยวเราค่อยสั่งใหม่ ไปลองดูก่อน ผมก็เพิ่งจะเล่นครับ แต่ว่าสั่งซื้อร้านนี้โอเครับรองไม่มีคำว่าโกงครับแต่จ่ายตังค์ให้ไปก่อนนะ เดี๋ยวส่งให้ นี่ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเขาหรอกแต่ว่า เผื่อเพื่อนๆมือใหม่ อยากจะลองทำอยากจะสั่ง แต่ว่าสั่งลาซาด้ามันก็มันจะสั่งครบหรือเปล่าไง อาจจะไม่ครบลาซาด้าก็สั่งมืออาชีพเขาเลยแล้วก็จ่ายชุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ แต่ง body อยู่ สวัสดีครับ